ต้องการที่จะ
มา ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนมาเลย
ทำลาย
มีเห็ดสดสด
ป้าโจมตีลุงป้าพร้อม
วิ วิกลัวมันเสียก่อนจะมาผัดเห็ด นะคะต้องใส่หัวหอมก่อนนะคะเพื่อนนะ
ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว มันไม่ใช่เพิ่ง
ตั้งแล้วใส่
เมื่อตอนที่ตนมา
ไม่ต้องใส่เยอะใส่น้ำมันนิดนึงผัดหัวหอม กระเทียมสดสีสันนะคะ
ตอนที่ตน
ซอส ซอส
แต่มัน
อันนี้เป็นซอสหนึ่ง
มานานแล้ว
ครึ่งช้อนโต๊ะอย่างละนิดละหน่อยแล้วก็ซอสหอย อันนี้ซอสเห็ดหอมแล้วก็พริกไทยดำ
แผน
แค่นี้แล้วก็จะมา
หวังจะ
เติมด้วยซอส นะคะ
เอา
ลาราดข้าว
เป็น
ฝรั่งเขาชอบนี่ซอสโคโคนัสอร่อยดี
ถามว่า
กระป๋องเล็กนะคะสำหรับทานหนึ่งท่านนะคะ ผัดเห็ดดูสิเห็ดสดสดไหม เห็ดมันหวานมันจะดังกุบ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  นะคะรอให้ ก็จะกับข้าว
ให้เธอ
มื้อเที่ยงแต่มื้อเย็นวิวีซีโมงก็ไปอีกแล้ว เมื่อวานไปกับครอบครัววันเกิดวันนี้จะไป เพื่อนๆเชิญก็เลยต้องไปนะคะอันนี้ผัดหอม
ย่อยยับ
หอมหัวแดงให้เหลืองก่อนนะคะเพื่อน
ไม่ใช่
พอหอมหัวแดงเหลืองเสร็จเด้เริ่มบึบบับบึบบับ เราก็เทเห็ดที่เราเตรียมไว้ดูซิเห็ด
ท่าน ให้ชื่อ
เห็ดหวานหวานเห็ดสดๆนะคะฝนตกเนาะเห็ดออกเนาะ มีคนไปเก็บเห็ดมาขายเยอะนะ เราก็จะเทบึ้มลงไปเลย เพราะว่า ข้าวก็กำลังจะหุงนี่ชอบหุงข้าวโปรฟีหุงข้าว
ขนาดนั้น
หุงข้าวนะคะดูใส่น้ำ หนึ่งข้อมือวิธีหุงข้าวง่ายมากของวิวี เพราะว่าเรา
โดยการลาก
เครื่องหม้อหุงข้าวเหรอคะมีหม้อหุงข้าวเวลามีแขกมาเยี่ยม
โดย
นะคะวันนี้ไปดู นะคะแค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะผัดเห็ด ขอให้เรามีพระเอกซอสหอยครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสเห็ดหอม ครึ่งนี่ค่ะซอสเห็ดหอมนี่จะสุดยอดเลยในการปรุงอาหาร นะคะใส่ลงไปเสร็จปั๊บ เห็ดเนี่ยพอหอม พอหอมหัวแดงมันเหลืองมีใส่พริกเหลืองลงไปให้มันสีสันใส่กระเทียม สดสีเขียวลงไปกระเทียม ต้นใหญ่ๆสดๆแล้วก็วิวิก็จะเทนี่บึ้มบึ้มลงไปเลยไม่ต้องปานีมันเดือดแล้วนะบึ้มบึ้ม นะคะ วิก็จะเอาเห็ดลงไปเลยดูสิเห็ดเว้ย เออเท แล้วก็แป๊บหนึ่งปิดฝาไว้ เดี๋ยวค่อยมาดู เทเห็ดลงไปแล้วนี่ เราก็ผัดรอให้มันเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ จะเติมด้วย มันจะหอมหอม นี่พระเอกของวิวีก็คือนี่ จะเติมด้วยไวน์ขาวสักนิดนึงไม่ให้มัน นะคะดู นิดนึงหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะไวน์ขาว ไวน์ขาวทำให้เห็ดกรอบแล้วก็รสกลมกล่อมเคล็ดลับ เคล็ดลับแต่ไม่รับเดี๋ยวยังไม่ได้เติม อันนี้ซอสอันนี้จะแล้วก็มา พอให้เห็ดให้ อ๋อ อุ้ยบูบู ข้าว อู้เปิด เปิดลมก่อนค่ะ หอมข้าวมากเลยข้าวเดือดบึ้ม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 แล้ว ตอนนี้เนี่ยรอให้เห็ดยุบก่อนแล้วค่อยเติม นะคะ สูตรของวิวีรอให้เห็ดยุบก่อนนะคะ ค่อยเติมกะทิสดลงไปนะคะตอนนี้ให้เห็ดยุบก่อนนะคะให้เห็ด ให้เห็ดเดือดเดือดก่อนค่อยเติมซอสแล้วก็ปิดฝาเลยนะคะสูตรของวิวี แล้วก็จะทำให้รสชาติมัน หอมไม่ต้องให้กะทิจับตัวนะคะเคล็ดลับผัดเห็ด ผัดเห็ดไอเห็ดเหลือง เห็ดก้ามปูใช่ไหมบ้านเราเรียกเห็ดอะไรก้ามปูเนาะ หวานหวาน อุ้ยแล้วก็เห็ด เห็ดโคนเห็ดโคน เคี้ยวดังกรุบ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 เห็ดโครนเห็ดโครนเดี๋ยวจะเติม น้ำซอสกะทิลงไปแล้วก็เสร็จ แล้วก็พระเอกของวิวีมาดูดิ โอ้สองขาใหญ่โอ้ ย่างแล้ววิวีย่างสองขา <laughs> ย่าง ย่างไก่สองขาใหญ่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  ย่างไก่สองขาใหญ่ๆนะคะแล้วก็ไป เสร็จแล้วก็ข้าวหุง ร้อนๆข้าวหุง ข้าวหุงเสร็จอู้ เติมลงไปจบ นะคะ ง่ายไหมของพระเอกพริกไทยดำพริกไทยดำแล้วก็ เครื่องปรุงแค่นี้ค่ะจะทำให้ ตอนนี้พอเห็ดเริ่มเดือดนะคะเราก็เติมลงไปเลยซอส กะทิหนึ่งกล่องเล็กๆค่ะสำหรับ เวลาราดกับข้าวสวยๆฝรั่งเขาชอบราดข้าวนะคะ เสร็จแล้วไหมง่ายไหมหอมมากเลยใช่ไหม หอมมากเลย นะคะเราฝามาปิด แค่นี้ค่ะ แล้วก็บ้านวิวีไม่ทานผงชูรสฝรั่งเขาก็ไม่ทาน มันน่าทานไหมล่ะคะน่าราดกับข้าวไหมล่ะ เนี่ยค่ะแล้วก็ปิดฝาไว้เลยสุดยอดไหม ดูสิ ซอสเห็ด ซอสเห็ดสดๆกรุบกรับกรุบกรับมันน่าทานมากนะคะเห็ดหวานๆนะคะ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆข้าวกำลังร้อนๆเอาข้าวปิดฝาข้าวสุก หม้อเล็กๆหุงข้าวเพราะว่าฝรั่งเขากินทัพพีเดียวเอง ปิดฝาแล้วก็ สุดยอดแล้วค่ะ รอรอเอาไก่ออกมาแล้วก็พร้อมเสิร์ฟเลย นะคะเพื่อน บ๊ายบายเอาไปทำดูค่ะ เคล็ดลับมันหอมเพราะว่าใส่ไวน์ขาว หนึ่งช้อนโต๊ะลงไปเลยอย่างละ ซอสซีอิ๊ว ซอสเห็ดหอมซอส จบครบเซตอย่างนี้ค่ะเครื่องปรุงพระเอกของเราขาดไม่ได้ซอสซีอิ๊วขาวซีอิ๊วซอส ต่างๆนะคะเราเป็น นะคะจะทำให้รสชาติ perfect หอมกรอบ นะคะบ๊ายบายเพื่อนเอาไปทำดูนะ นี่คือหอมเถอะ ดูสิเห็ดหวานหวาน ซอสแล้วก็จะตักใส่ถ้วย สวยๆพร้อมเสิร์ฟถ้วยใหญ่ๆตักเสิร์ฟเลยนะคะ บ๊ายบายเพื่อนเดี๋ยวรอให้ไก่สุกก่อน ไก่สองขาใหญ่ๆสุกก่อนค่อย บ๊ายบาย นะคะ ง่ายๆ kochen จน Profi แต่เมื่อคืนนี้ไปทานร้านอาหารร้านอาหารเขาก็ จะสู้ Vivi แต่ก็ไปอย่างนั้นเลยบางทีก็ไม่ ไปร้านอาหารเฉพาะเวลาวันสำคัญวันเกิดวันอะไร แต่วันนี้เย็นนี้ก็จะไปอีกค่ะแต่เย็นนี้เป็นร้านไทย ถ้าเราเกเชิญเชิญไปเกิดอีกแล้ว นะคะบ๊ายบายเพื่อน แลกเปลี่ยนกันนะคะ สูตรเคล็ดลับในการทำอาหาร ฝีมือปลายจวัก